ฟุตบอลมันย่อมมีฤดูกาลของมันครับ วันที่ผลิดอกออกผล วันที่เจริญเติบโต และวันที่ถึงคราวต้องร่วงโรย หากจะลองมองดูในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ เป็นต้นมา หนึ่งในทีมฟุตบอลทีมชาติที่แข็งแกร่งที่ดีและน่าเกรงขามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติฟุตบอล คงต้องมีชื่อของทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ผุดขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนกันบ้าง เยอรมันชุดนั้นนับได้ว่าเป็นอินทรีเหล็กที่แกร่งทั่วแผ่นดิน ปราบมาหมดทั้งโปรตุเกสฝรั่งเศสอเมริกาบราซิลรวมไปถึงอาร์เจนตินา ยังมีนอกจากนั้นอีกนะครับ ขุนพลในชุดนั้นก็มีการผสมผสานกันที่สุดแสนจะลงตัว ทั้งความสดของนักเตะดาวรุ่งผสมผสานกับนักเตะเก่ารุ่นใหญ่ แถมยังเตรียมพร้อมมาอย่างดีในการฝึกซ้อม และด้วยการมีกุนซืออย่างโยกี้เลิฟคุมบังเหียนทัพ ทำให้อินทรีเหล็กเยอรมันในตอนนั้นแกร่งทั่วแผ่นจริงๆ จนสุดท้ายพวกเขาประกาศศักดาพังงาดคว้าแชมป์โลกและคว้าดาวดวงที่สี่ ประดับเหนือหน้าอกเสื้อได้อย่างยิ่งใหญ่บนแผ่นดินบราซิล หลังจากคว้าแชมป์โลกไปแล้ว อินทรีเจ้าเวหาอย่างมิโลสลาฟโคเซ่ที่เป็นดุจดั่งความหวังสูงสุดของทีมก็โบกมืออำลาทีมชาติไป เช่นเดียวกันกับฟิลิปลาม ส่วนนักเตะคนอื่นที่เป็นแกนหลักของทีมและยังอายุไม่เยอะ เช่นโทนี่โครส โทมัสมุลเลอร์ มานูเอลนอยเออร์ พวกเขาก็ยังคงอยู่เพื่อเป็นแกนหลักสานต่อความสำเร็จของทีมชาติเยอรมันให้เพิ่มพูนทวีมากขึ้นไป จากวันนั้นที่เยอรมันคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ราว สิบ ปีพอดี ขุนพลเยอรมันชุดนั้นหลายคนก็อำลาทีมชาติไปเกือบหมด ทั้งบาสเตียนชวายสไตเกอร์ ลูคัสโปโดสกี้ ซามี่เคดีล่า และอีกหลายคนที่ล่วงโรยไปตามสังขาร แต่ก็ยังคงมีอยู่ สาม คนครับ ที่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขายังคงอยู่มาจนถึงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา พวกเขาเหล่านั้นก็คือโทนี่โครส มานูเอลนอยเออร์ รวมไปถึงโทมัสมุลเลอร์นั่นเอง คนหนึ่งในวัย สามสิบแปด ปี ส่วนอีกสองคนในวัย สามสิบสี่ ปี มันก็คงถึงคราวต้องยอมรับกันจริงๆ ว่าพวกเขาก้าวเข้าสู่บั้นปลายอาชีพการค้าแข้งไปแล้ว เอาละจนถึงตอนนี้หลายคนก็คงคาดการณ์กันว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ บนแผ่นดินบ้านเกิดอาจเป็นครั้งสุดท้ายของสามตำนาน แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เมื่อก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์โทนี่โครสก็ประกาศชัดเจนว่าขอแขวนสตั๊ดหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จบทัวร์นาเมนต์มุลเลอร์ก็ตามประกาศแขวนสตั๊ดไปอีกคน และล่าสุดก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างมานูเอลนอยเออร์มาประกาศอำลาไปอีกคนเช่นเดียวกัน นับสิบ สิบปี นับร้อยนัดที่เราเห็นทั้งสามคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในทีมชาติเยอรมัน ทั้งวันที่สุขสมและวันที่แตกสลาย จนถึงวันนี้มันคือฉากจบสุดท้ายของสามคนนี้แล้ว เอาล่ะครับ หลังจากนี้ทีมชาติเยอรมันก็คงต้องฝากฝังอนาคตไว้กับเหล่าเด็กรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาเติบโตทดแทนรุ่นพี่ ส่วนรุ่นพี่ก็แค่เปลี่ยนสถานะจากคนที่อยู่ในสนามก้าวออกมามานั่งข้างสนาม เพื่อเป็นกำลังใจเชียร์น้องๆก็แค่นั้นเอง สิบ ปีที่ผ่านไป มันไวเหมือนโกหก แต่มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ใบเก่าต้องโรยลาลงไปและใบใหม่ที่ถึงคราวต้องเบ่งบาน อินทรีเหล็กในยุคใหม่อย่างเป็นทางการมันได้เริ่มขึ้นณบัดนี้เป็นต้นไปแล้ว และนี่แหละครับคือความทรงจำและคำอำลาของฮีโร่ สองพันสิบสี่ ของพวกเรา